ตายอยู่แล้วนะครับเกือบจะตายอยู่แล้วแต่ปรากฏว่าเห็นแรงให้เห็นแรงบันดาลใจจากเสียแอนนี่แหละ
ดูครับ ผลงานของ กิ่งทองใบหยก และเทนเดอร์ครับพี่น้องครับ
จึงสั่ง ทองครับ มา
ดูรวงข้าวซะก่อนครับรวงข้าว
ได้ปรากฏข้าวที่เกือบจะตายกลับงามและได้ผลผลิตกลับคืนมาเฮ้ยเกิดความประทับใจท่านนั้นเอาเลยรอบนี้ผมจัดเต็มครับนี่แหละครับผลการจัดเต็ม
นี่ครับ อืม โอ้โหพี่น้อง
ที่เห็นนี้
อย่างงามครับพี่น้อง
ครับคือจัสมินเบอร์ห้าของผู้บริหารกลางของพี่วิรัตนะครับ
อย่างงามมากครับพี่น้องครับ
ข้าวที่มีอายุ
รวงข้าว
เก้าสิบห้าวันตอนนี้อายุของข้าวนะคะ
อือหือ
นะคะก็
นี่ครับ
นิดนึงสัปดาห์นึงก็จะได้รับการเก็บเกี่ยวได้แล้วนะคะ
งามมากเลย อืม
รวงเต็มเม็ดนะคะเต็มเมล็ดเต็มดวงเต็มคอแน่นเลยนะคะ
อืม
รวง
รวงเต็มมาก
อืมครับ
เรียกได้ว่าแบบ
นี่
คอข้าวเนี่ยโค้งเลยนะครับนี่คือเป็นตัว
อืม
น้ำหนัก
ที่บอกน้ำหนักของข้าวนะครับ
อือหืออย่างหนาเลย
รวมรวม ด้วยสายตาแล้วเนี่ยผมว่าน่าจะไม่ต่ำกว่าเกือบเกือบสองร้อยเมตรได้นะ
หนาปึ๊ด อืม
ต่อต้นเนี่ยนะหรือว่าต่อรวงก็ว่าได้เยอะมากครับ
ดู โอ้โหตรงนี้
นี่คือนี่คือผลลัพธ์ที่ชัดเจนมากๆครับของการใช้ ผลิตภัณฑ์สามเกลอของเราสามเกลอที่ว่ามีอะไรบ้างนะครับก็ต้องบอกว่า
อื
เริ่มเลยนะครับเริ่มต้นจากการที่
มตรงนี้
พี่วิรัตเนี่ยได้มีการหมักด้วยเทนเดอร์ก่อนนะครับโดยการหมักเทนเดอร์ตีเทือกหมักตีเทือกเพื่อให้
ดูเอาเองครับพี่น้องครับ งามแค่ไหน
ฟางมันย่อยสลายเองตามธรรมชาติ
ดูครับ
เพิ่มประสิทธิภาพให้กับดินนะครับ
อื มนี่ครับ
กับการเพาะปลูกนั่นเอง
ชาวนาชาวไร่พี่น้องเอ้ยมาดูกันครับ
เมล็ดพันธุ์ข้าวลงไปนะครับ
อะไรจะงามขนาดนี้
อ่าข้าวจากเบอร์ห้า
นี่ครับ จัสมินเบอร์ห้าครับพี่น้องครับ ดูรวงข้าวครับดูรวงข้าวโอ้โห
รอบรอบนี้ก็ตาย ดูแล้ว
โอ้ อืม ดูเอาเองครับพี่น้องครับงามแค่ไหนผลงานกิ่งทองใบหยก หมักด้วยเทนเดอร์นะครับสารย่อยสลายฟางข้าวเทนเดอร์นะครับวันนี้ลุงเขียวเที่ยวทุ่งนะครับพาพี่น้องมาดู
เราไม่ใช้อ่ะเราจะเป็นเยอะกว่าเขาเพราะ
ผลผลิตของกิ่งทองใบหยกครับพี่น้องครับ
เขายังเป็นเลย